ต่อวัน เป็นปลาที่ทำวันต่อวันค่ะเนื้อแน่นเนื้อฉ่ำ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะมาถึงทานได้เลยจ้าเป็นปลาที่ทอดสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟสโลแกนปลาอินทรีเราคือไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีค่ะปลาอินทรีแพรรี่ ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟจ้าทานได้ทันทีจ้า สโลแกน สโลแกนไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟจ้าทานได้ทันที แต่ถ้าใครอยากได้ทานร้อนๆก็แนะนำให้อุ่นนิดนึงนะจ๊ะอุ่นนิดนึง ก็ดี แปดร้อยห้าสิบเจ็ดท่านแล้วแม่ปะกี่บ้านแล้วเนี่ยตอนนี้ขึ้นฮอตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ ขึ้นฮอตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะกดตะกร้าได้เลย พร้อมส่งนะนี่แพ็คสุญญากาศอย่างดีแต่ไปถึงลูกค้าบางทีจะมีบางแพ็คที่แบบสุญญากาศมันมันหลุดหลุดบ้างนะคะแต่ถ้าเนื้อปลาไม่เสียหายทานได้เหมือนกันค่ะ บางทีมันเอ่อก้างปลาหรือว่าอะไรมันไปทิ่มถุงสุญญากาศมันทำให้แบบเสียแบบสุญญากาศไปบ้างก็ขอโทษด้วยแต่ว่าถ้าได้ไปถึงแล้วชิ้นปลายังอยู่เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมก็คือทานได้ปกตินะจ๊ะยี่สิบกว่าบ้านแล้วนะแม่ตอนนี้ยี่สิบกว่าบ้านแล้วนะ เก็บในตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะไม่เน่าไม่เสียนะคะเวลาจะทานเอามาเวฟเอา รสชาติอร่อยมากเหมือนเรากินปลาทอดน้ำปลาใครกินปลาทอดน้ำปลาไหมคะ นั่นแหละ หมักซอสของเราเนี่ยหมักซอสแล้วก็ทอดเป็นปลาแดดเดียวรสชาติอร่อยมากปลาอินทรีเขาจะหอม หอม นุ่ม เนื้อปลาอินทรีนะคะโดยตัวของปลาอินทรีเองจะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะความหอมของเนื้อปลาอินทรีอ่ะเป็นปลาที่มันมีรสชาติอยู่แล้วไม่จืดนะคะ ไม่จืด รสชาติดีอร่อย ต้องสั่งแล้วค่ะสั่งเลยเถอะแม่ช่วยหนูหน่อยไปกดตะกร้าปะอ่าเดี๋ยวปักให้ปะ ไปไปไปพี่คุณพี่ปะช่วยกันปะนี่ไป ขึ้นฮอตร้อยเจ็ดสิบเจ็ดละ ตอนนี้ยี่สิบกว่าบ้านแล้วนะในตอตอตอนเนี้ยที่ไลฟ์ขายเนี่ยฉะนั้นรีบเลย สโลแกนคือช้าหมดอดทานนะคะอร่อยมากๆค่ะขอบคุณค่ะช้าหมดอดทานนะเออเก้าร้อยสี่สิบแปดครับสั่งเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ไปสักสามสิบบ้านขอสักสามสิบบ้านตอนนี้นะ เออพ่อครับไม่ใช่แม่ <laughs> ที่จะเรียกลูกค้าก็เรียกแม่ไปหมด <laughs> กดเลยค่ะคุณพ่อ กดเลยค่ะคุณพ่อ <laughs> เรียกใครก็เรียกแม่แบบไม่ใช่ปลาเค็ม ไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาอินทรีแดดเดียวมันไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียว ไม่ใช่ปลาแดดเดียวจ้ะปุ้ยไปไหนมาลูกอ่ะปุ้ยไปไหนมาจุกเอาลูกไปไหนมาลูกโอ้ยมานั่งเฝ้าแม่อีกแล้วอ่ะนั่งเฝ้าแม่ช่วยแม่ขายปลาเหรอโอ้ว้าช่วยแม่ขายปลานะเนี่ย ไปหาตามาเหรอตาเขาไม่เล่นด้วยหรอก ตาเขาไม่เล่นด้วยหรอก ตาเขาไม่เล่นด้วยกับเราหรอก ตาเขาไม่เล่นด้วยหรอก อืมรักนักนะ อยู่กับลูกชายค่ะลูกชายติดมาก ลูกชายติดตลอดเลยลูกชายไม่ไปไหนเลย ลูกชายไม่ไปไหนเลยเนี่ย เย็นไหม พัดลมเย็นไหมพัดลมเย็นเย็นพัดลมเย็นเย็น ไปนอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ไข่มุกค่ะกดได้ยังจ๊ะไหนใครบอกจะกดกดยัง รออยู่นะ อย่ามาจิจ๊ะให้มันมากไป อย่ามาจิจ๊ะให้มันมากไปเออกดยังกดยังบอกจะกดกดยัง กดแล้วกดเลยแล้ว บอกจะกดกดยังอย่าจิจ๊ะอย่าโกหกนะ กดเลยอย่าจิจ๊ะอย่าโกหกนะกดเลยจ้ะ ไป ยี่สิบห้าบ้านแล้วขอบคุณค่ะขออีกห้าบ้านค่ะ ขออีกห้าบ้านนะคะ ทองขึ้นไปห้าหมื่นแปดแล้วเหรอเนี่ย แพ็คหนึ่งน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะจะได้ปลาอินทรีสี่ถึงห้าชิ้นนะจ๊ะ สี่ร้อยกรัมจ้า สดสะอาด น่ารับประทาน ทุกคนกดตะกร้านะคะกดตะกร้าหรือยังสี่ร้อยกรัมจะได้ปลาอินทรีสี่ถึงถึงห้าชิ้นนะคะตามน้ำหนักนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไปใครใครสนใจกดตะกร้านะคะ สั่งแล้วจ้าขอบคุณค่ะมีตัวอย่างทุเรียนทอดสองร้อยห้าสิบกรัมให้ดูไหมมีค่ะนี่สองร้อยห้าสิบกรัมแต่อันนี้เป็นถุงโชว์ตัวอย่างนะคะปกติเนี่ยเทียบกันหน้าดิฉันอ่าถ้าเป็นของที่ส่งลูกค้าชิ้นจะใหญ่กว่านี้นะคะแล้วมันจะแน่นถุงกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือแบบอ่าขึ้นรถลงเรือดิฉันก็เอาไปด้วยเอามาเป็นตัวอย่างขายในไลฟ์นะคะ ทุเรียนทอดเป็นเกรด A พรีเมียมนะคะทอดใหม่ ทอดใหม่ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีนะคะทุเรียนทอดรสชาติดีมากการันตีด้วยยอดขายสาม สามพันกว่าออเดอร์ใน TikTok นะคะดิฉันขายเองคนเดียวนะ กดตะกร้าได้เลยการันตี การันเตอร์ทูการันตีสวัสดีทุกท่านค่ะขอจอขอใจให้ด้วยนะจ๊ะ เขาจะเข้าใจให้ด้วยทุเรียนทอดกดได้นะจ๊ะแม่ปลาอินทรีกดได้นะ ปลาอินทรีกดได้นะคะขอบคุณค่ะนี่ ใจดีกดตะกร้าได้เลย หกร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลย ไปเลยจ้า อืม ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ใจดีกดตะกร้าเลยนะคะหกร้อยแปดสิบเอ็ดท่าน หกร้อยแปดสิบเอ็ดท่านใจดีกดตะกร้าเลยจ้า ใจดีกดตะกร้าเลยไป ขึ้นฮอตร้อยแปดสิบแปดแล้วนะคะขึ้นฮอตร้อยแปดสิบแปด ผมมันไม่ค่อยอันนี้ทุกคนมันไม่มีน้ำหนักมันก็เลยแบบ ปิวยี่สิบแปดบ้านแล้วจ้าขออีกสองบ้านแม่ขออีกสองบ้านนะคะตอนนี้ยี่สิบแปดบ้านแล้ว ตอนนี้ยี่สิบแปดบ้านแล้วเดี๋ยวดิฉันจะไปยืดผมละยืดถาวรไป ยี่สิบแปดบ้านแล้วนะ ยี่สิบแปดบ้านแล้วจ้าตอนนี้ยี่สิบแปดบ้านแล้วนะคะใครอยากจะอุดหนุนเร็ว ยี่สิบแปดบ้านแล้วจ้ะ ขึ้นฮอตร้อยแปดสิบเท่าไหร่ละ อ่ะกดตะกร้าก่อนก่อนจะถามว่าผัวดิฉันไปไหนกดตะกร้าก่อน อ่ะก่อนจะอยากรู้อยากสู่รู้อยากสารแหน่เรื่องส่วนตัวกดก่อนอุดหนุนก่อนอุดหนุนปลาก่อน อุดหนุนปลาก่อนเดี๋ยวบอกให้ไปเดี๋ยวบอกให้ไปอุดหนุนปลาก่อน อุดหนุนปลาขายปลาอันนี้มันเป็นชั่วโมงของการค้าขาย ไปเดี๋ยวแม่ค้าบอกให้ว่าแฟนไปไหนกดตะกร้าก่อนยี่สิบเก้าบ้านแล้วอีกหนึ่งบ้านไป อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งออเดอร์ไปแล้ว กดตะกร้า นี่มีคนบอกว่าสวัสดีครับคุณแพรรี่ปลาอินทรีของคุณแพรรี่อร่อยมากครับอาจารย์ก็ทานแล้วอร่อยเออพี่หมีอ่ะแกมีไลน์ พี่หมีพี่พี่มีไลน์ไลน์ของของ ของพี่ก๊อฟนะช่างแต่งหน้าหนูซึ่งพี่ก๊อฟเขาไม่ได้ดูงานให้หนูหนูก็ว่าทำไมไม่เห็นข้อความที่พี่หมีส่งมาแสดงว่าพี่หมีส่งไปให้พี่ก๊อฟช่างแต่งหน้าแน่เลย ก็เลยไม่เห็นข้อความเพราะถามไอ้ตะว่าพี่หมีส่งข้อความมาไหมไม่เห็นข้อความพี่หมีเลยแล้วพี่หมีก็แอบไปซื้อปลาดิฉันไปละ พี่หมีอุดหนุนไปละ พี่หมีขอบพระคุณมากนะคะพี่หมีแอบซื้อไปละ กดตะกร้านะคะ ตอนนี้เห็นอาจารย์เขามีวิวาทะกับ อาจารย์เบียร์กับอาจารย์อุเทน อาจารย์อุเทนเนี่ยก็เหลือทนนะ อาจารย์อุเทนเนี่ยก็เหลือทนนะอันนี้ดิฉันขอตำหนิหน่อยเถอะคือเป็นพระท่านก็น่าจะปรงปรงไปได้แล้ว เออ ปรง อันนี้ไม่ปรงเอออัดคลิปแซะฆราวาสเขาป่วยก็มาอัดคลิปแซะเขาอะไรเขา นะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตนกับตัวเลยอย่างเงี้ย ไปเอาเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไปโยงกับเรื่องเวรกรรมมีทิฏฐิมีอัตตาต้องให้ใครไปขอขมาลาโทษนี่ดิฉันว่ามันไม่ถูกนะ แล้วพอเขาโต้ตอบตัวเองก็แบบเนี่ยด่าออกลูกด่า <laughs> ใช้คำแรงนะเออ นะเรียกฆราวาสว่ากะเลวราชบ้างอะไรบ้างเออดิฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องของตนเลยเขาเจ็บเขาป่วยมันใช่เรื่องไหม มันใช่เรื่องไหมเห็นอยู่เห็นแวบๆอยู่ แกก็ขยันอัดวิดีโอนะอาจารย์อุเทนนะ เออเป็นพระก็น่าจะปล่อยปล่อยไปบ้าง เอาเวลาไปปฏิบัติธรรมเถอะไป ซื้อทุเรียนเรียบร้อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออ ใช่ไหม ทุกคนอืมสวัสดีแปดร้อยสิบสี่คนนะคะกดตะกร้าเร็ว กดตะกร้าเลยเร็วขอสามสิบบ้านสามสิบบ้านมายัง สามสิบบ้านมายังจ๊ะ สามสิบบ้านมายัง เอองง ไม่ต้องใส่จุดนะคะ เก็บได้เป็นอาทิตย์ค่ะ กดตะกร้ายังคะสั่งปลากันแล้ว สั่งปลาแล้วอ่ะปลาไปทานกันแล้วแม่แม่ ไป สามสิบบ้านยางฮิริโอตปะเออฮิริโอตปะสัมปันนา สุกะธรรมสมาหิตา พิมพ์ติดกันนะคะ ใครใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะ ใครใจ